สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 18 กันยายน 2565 นะครับ เราก็จะมาสรุปภาพรวมของตลาดก่อนนะครับ ก็คือโดยรวมทั่วไปนะครับ แล้วก็
เข้ามาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ 3 จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือก 100 720p นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะครับ
จะไปสแกนหุ้นเพื่อทำการบ้านไว้สำหรับการอาจจะเก็งกำไรจังหวะถัดไปหรือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ โดยภาพโดยรวมนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ SET ก็ลบไป 11 จุดนะครับ ยังคงอยู่ที่ 1,630 นะครับ การเคลื่อนที่ก็คือแน่นอนว่าต้องอยู่ 1,630 ขึ้นไปถึงประมาณ 1,200 1,300 หมายความว่า 2,000 กว่าๆนะครับ ขึ้นไปก็จะทำให้ราคานั้นก็ทุกตัวนั้นก็จะไปเจอกันที่สิ้นเดือนธันวาคมนะครับ ก็คือจุดที่เราได้ดูหลายๆตัวขึ้นมานะครับ ว่าจะมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไป บางตัวก็จาก 0.05 ขึ้นไปที่ 0.06 จาก 0.06 ก็อาจจะไปที่ 0.09 หรือจะไปที่ 1 บาทนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ตอนนี้จังหวะก็ยังคง sideway ถึง sideway down ลงมานะครับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา SET ก็ลงไป 24 จุดนะครับ 1 เดือนที่ผ่านมา SET ก็ยังคงบวกนะครับ 3 เดือนก็ SET ก็ยังคงบวกอย่างเข้มนะครับ เพราะนั้นเราก็จะกะเก็งว่า จากจังหวะใกล้ๆสุดของเราก็คือ time frame day นี่อนาคตมันก็ยังคงมีการผันผวนนะครับสำหรับ SET นะครับเราดูค่าอื่นๆทั่วไปก็ค่าน้ำมันก็ยังคง ขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่ายังต่ำกว่า 100 ดอลลาร์นะครับ เมื่อต่ำกว่า 100 ดอลลาร์10 ก็คือแน่นอนต้อง sideway up ออกด้านข้างถึง sideway down ลงไปนะครับเช่นเดียวกับราคาทองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตักที่ต่ำกว่า 1,700 นะครับ เดิมทีเราจะกะเก็งไว้ที่ 1,800 นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 1,674 นะครับสำหรับราคาทองนะครับ ก็หมายความว่าโอกาสของราคาทองเราก็อาจจะได้เห็นนะครับ 20,900 บาทนะครับสำหรับราคาทองนะครับ อาจจะเป็นตั้งทองคำแท่งนะครับ เราก็จะได้เห็นนะครับราคาย่อตัวลงมานะครับ เมื่อเราสรุปสภาพโดยรวมของตัวนี้เรียบร้อยของตลาดทั่วไปนะครับ ลืมสรุปของตัว USD นะครับ หลังจากที่ USD นั้น เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็เห็น 37 บาทนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ มีการย่อตัวลงมาที่ 36 บาทกว่าๆประมาณว่าราคาทองก็ยังคงขึ้นขึ้นลงลงอาทิตย์หน้าก็จะเป็นจุดที่เราได้วัดใจกันได้เห็นราคาทองไอ้ราคาเงินบาทนะครับกับ USD นี่ก็คือน่าจะเป็น 37 บาทนะครับ เพราะว่าถ้าดูจากแนวโน้มทั่วไปของตลาดและของเศรษฐกิจ และของต่างๆนะครับ ราคาของตัว USD ก็มีโอกาสแข็งค่าขึ้นมานะครับเขาก็คือตลาดเงินตราต่างๆ ก็ สนับสนุน USD นะครับ เพราะนั้นแน่นอนว่า 37 บาทเราก็อาจจะกลับมาได้เห็นในอีกในอาทิตย์หน้านะครับ อันนี้ก็พูด ภาพโดยรวมให้ฟังกันนะครับ ทีนี้เราก็จะไปที่การสแกนหุ้นนะครับ เพื่อไล่ลงมาเรียงตัวกัน เราจะดูราคาต่ำบาทเช่นเดิมนะครับ ก็เข้าไปที่การสแกนหุ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีมาเยอะหน่อยนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่า จังหวะสำคัญนั้นก็คือ MACD จะต้องอยู่โซนด้านบนนะครับ แล้วก็มีรายหุ้นรายตัวนะครับที่เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ จากที่เห็นกัน อันนี้เรายังไม่เข้ารายละเอียดนะครับ เราจะเข้าไปที่ดูการตั้งค่านะครับ อย่างเช่นว่า ใช้ตลาดใหม่นะครับกับตลาด SET กับตลาดใหม่นะครับในการเลือกหาหุ้นนะครับ เราก็ใช้ราคาตั้งแต่ 0 ถึง 1 บาทนะครับ แล้วก็volume ตั้งแต่ 100,000 ขึ้นไปถึง 1 billion นะครับ เราก็ใช้ MACD นะครับ Close Above นะครับ Above นะครับ หมายความว่า ก็คือมีราคาของ MACD อยู่เหนือเส้น Signal นะครับ แล้วก็มี 12 แล้ว 26 แล้วก็ 9 วันเป็นการให้เป็นข้อแม้เอาไว้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกเป็นเทรดแล้วก็กด save แล้วก็กด Run Screen นะครับ กด save กด Run Screen ขึ้นมา ราคาก็จะเป็นดังที่เห็นนะครับ ก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งเราจะค่อยๆ ไล่ไปทีละตัวนะครับ ตัวแรกก็ MILL นะครับ MILL นะครับ ก็เป็น ตัวแรกของเราที่จะดูใน การสแกนหุ้นต่ำบาทในวันนี้นะครับ เราก็จะใส่ indicator นะครับเข้าไปนะครับว่ามีอะไรบ้างก็จะมี Bollinger Band นะครับดูจังหวะขาขึ้นของเขา ตอนนี้ก็คือถ้าเราใช้ Bollinger Band เราก็จะเห็นจังหวะของเขานั้นบีบตัวเข้ามาหากันนะครับ ตัว Bollinger Band ด้านบนด้านล่าง แล้วก็ราคาเปิดกระโดดขึ้นไป แล้วก็พุ่งแรงขึ้นไปนะครับ มีvolume เข้ามาอย่างรุนแรง แล้วก็ยืนเหนือ MACD นะครับ แค่3-4 ตัวนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่าจังหวะนั้นยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วถ้ายังคงมีvolume ต่อไปนะครับ ราคาจากที่มันทิ้งชาวดอยไว้ตรงนี้นะครับ ในวันถัดมานั้นก็จะมีโอกาสเปิดกระโดดขึ้นมานะครับ แต่จริงๆก็คือว่าจากเดิมทีที่เราเคยรู้จักแท่งเทียนใช่ไหมครับ ถ้าแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนนั้นก็หมายความว่าในวันถัดมานั้นโอกาสราคาอาจจะตกลงมาด้านล่างนะครับเหมือนว่าราคาต่ำกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าถ้ามีเป็นไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างอีกทีในวันถัดไปก็จะมีโอกาสที่จะ พุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ตัวนี้ก็คือว่าราคาก็อาจจะมีร่วงลงมานะครับ ราคาต่ำกว่าเดิมนะครับ อาจจะมีพุ่งขึ้นไปบ้าง แต่ก็มีโอกาสร่วงลงมานะครับนั้นตัวถ้าเราจะเข้าไปเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นแนวโน้มใดนะครับ จะดูว่าจังหวะของเขานั้น ถ้าเกิดตรงนี้เรามองไม่เห็นนะครับ ว่าเขาจะเป็นแนวโน้มขึ้นหรือแนวโน้มลงหรือยังไงนะครับ เราก็ต้องใช้indicator ที่เรียกว่า linear regression เข้ามาช่วยนะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้น เป็นจังหวะ sideway down นะครับ จังหวะ sideway down นะครับ แต่ตอนนี้คือจากต่ำสุดของเขา เขาก็สวิงขึ้นมาที่จุดสูงสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ จังหวะถัดไปก็คือมีทิศทางได้ 3 ทิศทางคือ sideway up sideway ด้านข้าง หรือ sideway down นะครับถ้า sideway down ลงมานี้จังหวะถัดมาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมาตรงที่ linear regression ด้านล่างตรงนี้นะครับ ราคาก็น่าจะมารอรับอยู่ที่ประมาณ 0.60 หรือ 0.65 นะครับสำหรับตัวมิวนะครับมิวนี่นะครับถ้าไปทางด้านข้างได้ราคาก็จะยืนอยู่ที่ประมาณ 0.94 ไปเรื่อยๆนะครับ และถ้ามีโอกาสขึ้นไปด้านบนก็คือ sideway up ขึ้นไป ราคาก็จะไปที่ 1 บาท เพราะนั้นเราดู time frame week เราจะมองไม่เห็นว่ามันจะขึ้นไป 1 บาท หรือจะลงหรือจะอะไรยังไงนะครับ แต่ถ้าเราตัดสินใจจะดูนะครับ เราก็เข้าไปดูที่ time frame week นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อดูจังหวะแท้จริงของเขาก็คือว่าเขาลงมาต่ำถึงช่อง linear regression ด้านล่างหรือยังครับถ้ายังไม่ลงมาแต่ว่าเขามีโอกาสอาจสะบัดตัวขึ้นไปด้านบน ก็หมายความว่า ราคานะครับ ตอนนี้ก็คือเขามา test ทดสอบสะบัดขึ้นมานะครับเรา มันจะมีโอกาสไปได้หรือเปล่านะครับ เราต้องใส่ตัวที่เรียกว่าเป็นตัวต้านหรือต้านขึ้นต้านลงนะครับ ก็คือ moving average นะครับ เราเปลี่ยนจาก 5 วันเป็น 200 วันดูนะครับ เราจะใช้ จังหวะ 200 วันเป็นตัวแข็งแกร่งนะครับว่าเขาจะมีโอกาสไปในทิศทางใดนะครับ เมื่อเราใส่เส้น 200 วันไปก็จะเห็นว่าจังหวะของเส้น 200 วันนั้น ยืนอยู่ด้านล่างพอดี เพราะฉะนั้นเมื่อเส้น 200 วันเขาทะลุเส้น 200 วันไปได้นะครับ ก็หมายความว่าราคาก็จะพุ่งต่อขึ้นไปนะครับ คือถ้าปิดแล้วราคายืนเหนือเส้น 200 วันได้ ยังคงมีโอกาสยืนเหนือเส้น 200 วันนะครับ ก็ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เส้น 200 วันนี้มันจะมีตัวเขาเรียกว่าความต้านทานสูงนะครับ ตัวแปรเป็นความต้านทานนะครับ เป็นแรงผลักดัน ถ้าอยู่ต่ำกว่ามันก็จะผลักดันให้ขึ้นไปชนแล้วก็ต่ำลงมานะครับ แต่ถ้าอยู่สูงกว่ามันก็จะผลักดันให้มันดีดกลับขึ้นไปนะครับ นั่นคือคุณสมบัติของเส้น 200 วันนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเห็นว่า MACD นั้นก็ยังคงอยู่ห่างจากเส้น Signal นะครับ เพราะฉะนั้น มี volume เข้าก็จริงนะครับ ตัวนี้นะครับมี volume เข้าก็จริงนะครับ แต่ว่า MACD ยังคงอยู่ห่าง เพราะฉะนั้นจังหวะนี้คือเขาต้องยืนเหนือเส้น 200 วันให้ได้นะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าถ้าเราดูจากล่าสุดก็จะเห็นว่าเขาอยู่ต่ำกว่าเส้น 200 วันนิดเดียวนิดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นในจังหวะถัดมาก็คือจะออกด้านข้าง หรือค่อยๆไล่ราคาขึ้นไปให้เหนือเส้น 200 วันนะครับ นั้นก็ถ้าเกิดว่ายังคงเป็นสีถ้าเป็นแท่งเทียนยาวสีเขียวแบบนี้นะครับ ในจังหวะถัดไปนั้นน่าจะเป็น แท่งเทียนสีแดงนะครับในอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะเป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขามี volume เข้าเยอะแล้วก็มีการสะบัด แมงเม่าอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในอาทิตย์ถัดไปราคาก็จะย่อตัวลงมานะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อทำการสร้างฐานแล้วก็สะสมพลังนะครับ แล้วก็ในอาทิตย์ถัดไปก็อาจจะเป็นแท่งเทียนสีเขียวใหญ่ขึ้นมานะครับ ก็เป็นแนวโน้มเช่นนี้หรือประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็พิจารณาดูนะครับว่าจะลงทุนหรือเปล่าหรืออะไรยังไง ถ้าเกิดถึงตรงนี้แล้วก็พิจารณาดูนะครับว่าถ้าเกิดท่าน ทนถือต่อไปนะครับ ท่านก็จะ ค่อยๆขาดทุน เพราะว่าราคามันจะค่อยๆ sideway down ลงมา ท่านก็อาจจะมารอรับนะครับที่ราคา 0.60 อยู่ด้านล่างหรือ 0.65 นะครับที่บริเวณตรงนี้นะครับที่ linear regression ด้านล่างนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขามีเส้น200วันอยู่ด้านบนเขาพุ่งไปชนเสร็จ เขาก็ดีดลงมานะครับดีดลงมาเสร็จ เขาก็จะหาโอกาส ที่จะสามารถดีดทะลุขึ้นเส้น200วันให้ sideway up ขึ้นไปเพราะนั้นจากจังหวะนี้ก็คือว่าเราก็อาจจะขายทำกำไรที่จุดสูงสุดของเขานะครับขายตรงนี้นะครับเราก็มารอรับที่บริเวณ เส้น200วันนะครับ เส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับคือเขาจะลงมาชนเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะขยายให้ดูนะครับว่ามันเป็นไปตามที่เราคาดการไว้หรือเปล่าก็คือว่า ถ้าราคานะครับยืนเหนือเส้น2เส้น Bollinger Band ตรงกลางนี่นะครับมันก็จะดีดขึ้นไปชนเส้น200วันแบบนี้เลยนะครับพอดีดเสร็จชนเสร็จปุ๊บ มันเป็นสัญญาณต้านนะครับเป็นสัญญาณการกันอย่างรุนแรงก็จะ swing down ลงมานะครับพอ swing down ลงมาเสร็จก็จะ sideway อยู่ด้านล่างสักระยะหนึ่งจนสะสม กำลัง ได้ในจุดสำคัญก็จะพุ่งทะลุขึ้นไปเลยเส้น200วันนะครับเพราะฉะนั้นจากการที่ swing down ลงมานี้ก็คือว่าเราต้องขายตรงนี้นะครับขายตรงนี้นะครับแล้วก็ รอซื้ออีกครั้งหนึ่งราคาอยู่บริเวณเส้น Bollinger Band ตรงกลางนะครับก็คือ 0.89 นะครับก็อาจจะขายที่ 0.94 แล้วก็มารอซื้ออีกครั้งหนึ่งที่ 0.89 อันนี้ก็เป็นแนวโน้มนะครับให้ท่านพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนก็นำไปพิเคราะห์พิจารณาดูว่าตรงไหนควรจะเป็นไปได้ท่านก็ ทำวางแผนวางกลยุทธ์แล้วก็ทำการซื้อทำการขายเพราะว่าเงินเป็นเงินของท่านท่านต้องตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับเราก็นำมาเล่าให้ทุกคนได้เห็นได้ฟังกันนะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นตัวแรกนะครับ ก็เราใช้ เครื่องมือสำคัญก็คือจะมี MACD มี Volume นะครับแล้วก็มีเส้น200วันนะครับแล้วก็ Bollinger Band แล้วก็ Linear Regression นะครับ นี่คือทั้งหมดที่เราใช้เพื่อ พิจารณานะครับหรือว่าทำนายอนาคตของหุ้นตัว MAMILL นะครับสรุปโดยรวมภาพโดยรวมแบบนี้นะครับก็ประเด็นก็คืออย่าลืมนะครับว่าราคาหุ้นของเรานั้นโดยทั่วไปนั้นถ้ามันเป็นกราฟนะครับหุ้นโดยรวมทั่วไปนั้นถ้ามันเป็นกราฟนะครับเราจะใช้ ค่าของราคากับเวลานะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบของ linear regression สูงสุดต่ำสุดนะครับเมื่อมันขึ้นสูงสุดก็ลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุดเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็คือเมื่อมันลงมาต่ำสุดมันก็ต้องขึ้นไปสูงสุดเมื่อขึ้นไปสูงสุดมันก็ต้องลงมาต่ำสุดนะครับมันก็ต้องลงมาต่ำสุดเพราะฉะนั้นเราก็รอซื้อที่ราคาต่ำทั้งหมดเราก็ ขายที่ราคาสูงทั้งหมดแนวไอเดียนะครับสำหรับตัว CHIC ก็ราคาก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปก็อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือ ราคาของหุ้นนั้นก็คือจะอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับเมื่อต่ำสุดไอ้สูงสุดก็จะลงไปต่ำสุดต่ำสุดก็จะพุ่งไปสูงสุดสูงสุดก็อยู่ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression นะครับโดยส่วนใหญ่เขาจะบีบบังคับราคาให้เข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression นะครับแล้วก็สวิงขึ้นสวิงลงสวิงขึ้นสวิงลง ตามแต่จังหวะของราคาหุ้นนั้นๆนะครับถ้าเป็นตัวนี้เราก็หมายความว่าจากตรงนี้ไปนะครับราคามันยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะมีโอกาส sideway อยู่ด้านบน แล้วก็ค่อยๆไปชนยังไงก็สูงสุดของเขาก็คือที่ราคา linear regression ด้านบนก็คือ 0.99 นะครับหรือ 0.0 หรือ 1 บาทนะครับสูงสุดของเขานะครับถ้าต่ำสุดของเขาจะลงมาได้ก็อยู่ที่ประมาณสัก 0.0.84 นะครับอันนี้ท่านก็ลองพิจารณาถึงจุดรับนะครับว่า ถ้าอย่างนี้ท่านจะรอรับที่ตรงนี้ได้ไหม หรือว่าถ้าเกิดยังไง มันจะมีโอกาสเด้งกลับขึ้นไปสั้นๆนี่ท่านจะทำกำไรได้หรือเปล่านำมาให้ท่านดูนะครับแล้วท่านก็นำไปวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะครับแล้วท่านก็หาจุดเข้าจุดออกด้วยตัวเอง เพราะว่าเราก็เห็นกันอยู่นะครับว่ามันมีแนวโน้มอย่างไรนะครับอันนี้คือ time frame day แต่ถ้าเราเป็น time frame week ล่ะจะไม่เห็นอะไรเลยหรือเปล่านะครับก็จะมีโอกาสกลับขึ้นไปที่ด้านบน แล้วก็ราคามันก็จะไปถึง 1 บาททีเดียวนะครับสำหรับตัว CHIC นะครับก็มีโอกาสทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันอาจจะเกิดขึ้นด้วยที่เซตนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญที่ SET ถ้า SET ยังคงยืนเหนือ 1,630 ได้นะครับ ราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไป เป็น 1,640 1,650 70 ขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปด้านบน พิจารณาอย่างนี้นะครับ ให้ท่านเข้าใจโดยรวมเท่าทั่วไปนะครับ ก็คือว่าราคาของ เซตหรือราคาของกรอบเวลาทั่วไปทั้งหมดของราคานะครับ มันจะอยู่ในกรอบของ linear regression เมื่อไรก็ตามที่มันอยู่สูงสุดมันก็ต้องลงมาต่ำสุด เมื่อไรก็ตามที่มันต่ำสุดมันก็ต้องพุ่งขึ้นไปสูงสุดนะครับ เราก็เก็งกำไรโดยใช้หลักการนี้นะครับ ทุกตัวเลยนะครับหุ้นทุกตัวเลยนะครับ มันจะอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ มันจะค่อยๆเข้ามาอยู่ในกรอบ และเมื่อมันเข้ามาอยู่ในกรอบ มันก็จะค่อยๆ sideway อยู่ในกรอบนี่ครับ สูงสุดต่ำสุด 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 เราก็ดูจังหวะแล้วเราก็เก็งนะครับ เมื่อขึ้นมาสูงสุดเราก็ขายทั้งหมด เมื่อลงมาต่ำสุดเราก็ซื้อทั้งหมด เพราะฉะนั้นท่านก็ดูแนวทางของการขึ้นการลงของราคานะครับ วันนี้เราจะขอยกตัวอย่างเพียง 2 ตัวให้เห็นนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าเราอยากให้ทุกท่านลองไป search แล้วก็ตั้งค่าแล้วก็ทำการ วิเคราะห์ออกมาเป็นแต่ละตัวนะครับ อีกหลายตัวที่เราได้เห็น หรือว่าท่านลองไปนำดูนะครับว่าจังหวะของเขาจะเป็นยังไงนะครับ เพื่อ ฝึกฝนตัวตนของท่านเองนะครับ เพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับ แล้วก็ กลับมาดูchannel นี้เพื่อการยืนยันสิ่งที่ท่านคิดว่ามันจะถูกต้องหรือเปล่านะครับ คือประมาณนี้นะครับ อยากจะให้ทุกคนลองด้วยตัวเองนะครับ ก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ชื่อว่า Aspenmobile นะครับ Aspen นะครับ Aspen นะครับเราก็มีทั้งใน iOS แล้วก็ใน Android นะครับ โดยท่านจะต้องมี โบรกเกอร์ที่มีคือเวลาจะไปสมัครโบรกเกอร์นี้ก็ท่านก็ต้องถามโบรกเกอร์ก่อนว่าท่าน มี Aspenmobile ให้ใช้ไหมนะครับ ถ้าเกิดมี Aspenmobile ให้ใช้ก็สมัครมีคือเป็นเครื่องมือของเขานะครับ มี Aspenmobile เป็นเครื่องมือหรือเปล่านะครับ ก็ถามเขาดูนะครับ แล้วก็ ดูค่าโบรกเกอร์ของเขาในการซื้อขายแต่ละครั้งนั้นเสียมากน้อยเท่าไหร่นะครับในการพิจารณานะครับ อันนี้เราก็ให้ไว้ท่านพิจารณาดูนะครับว่าเราไม่ได้ชักชวนให้ท่านลงมาลงทุน แต่ว่าถ้าท่านดูแล้วท่านอยากจะทำบ้างหรืออะไรบ้าง ท่านก็ลองไปหาด้วยตัวของท่านเองนะครับ ว่าจะใช้ตัวไหนเป็นโบรกเกอร์เป็นอะไรพวกนี้นะครับ แค่ฝากบัญชีเข้าไปนะครับพอฝากเงิน เงินก็เริ่มตั้งแต่ขนาด 500 300 เล็กๆน้อยๆนะครับ200-300 ก็ได้เลยนะครับแต่ก็อยู่ที่หลักฐานการด้านทางการเงินของท่านเองนะครับ ก็ มันสามารถที่จะช่วยท่านได้นะครับแล้วแต่ท่านนักลงทุนแล้วกันนะครับ เราก็แนะนำได้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรในการที่จากการที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาให้ เพียงแต่ว่าเราก็ขอให้ท่านกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็สมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อบริจาคให้กับ Channel เราได้ มีทุนมีรอนในการที่จะมาทำก็ทำเนื้อหาให้ท่านได้ชมอีกในอนาคตอันใกล้ๆนี้นะครับ ก็อยากฝากให้กดถูกใจกันเอาไว้นะครับ ยังไงเราวันนี้เราให้ 2 ตัวนะครับ ให้ทำให้ดูแค่ 2 ตัว แต่ส่วนตัวที่เหลือท่านก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ มันจะเข้า gap เข้าอะไรหรือเปล่า แล้วตัวไหนกำลังจะขึ้นจะลงนี่ต้องดูจังหวะดีๆของตัว MACD นะครับ จะขึ้นจะลงจะขึ้นจะลงนี่ต้องดูจังหวะของ MACD แล้วก็ดูจังหวะของ volume เข้านะครับ แล้วก็ราคาหุ้นนั้นมากมายจะอยู่ในจังหวะต่ำสุดที่จะขึ้นไปข้างบนสูงสุดนี้มันเป็นจังหวะสำคัญหรือเปล่านะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้พิจารณาดูนะครับ วันนี้เราอาจจะให้น้อยๆ แต่ว่าจริงๆ แล้วก็ อยากให้ท่านนำไปฝึกฝนนะครับเราก็ ลองไปใช้ดูว่าจะสแกนได้เหมือนกันหรือเปล่า แล้วจะ หลังจากนี้เราจะใช้ indicator ยังไงนะครับ ส่วนการใส่ indicator ก็เป็นดังนี้นะครับ ก็จะมี volume Bollinger Band มี Linear Regression มี MACD มี Moving Average มี RSI แล้วก็ ตัวหนึ่งก็เป็น Vertical Volatility System อะไรนี่ก็เราอาจจะอ่านผิดก็ได้ เราเรียกสั้นๆว่า VLS นะครับ ท่านก็ลองไปเปิดแล้วก็ใช้งานดูนะครับว่า ตัวนี้จะช่วยท่านยังไงนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับทุกคนยังไงก็ทำกำไรให้ได้ด้วยตัวของท่านเองนะครับ อย่าไปใช้จมูกของคนอื่น คือเราก็มามีความมุ่งหวังว่าอยากจะให้ทุกคนนั้นเทรดด้วยตัวเอง ใช้เงินตัวเอง แล้วก็พึ่งพาความคิดของเราเองนะครับทำให้ได้นะครับ ทุกคนทุกคนทำได้ทุกคนเก่งอยู่แล้ว สามารถที่มีบัญชีเปิดบัญชีหุ้นขึ้นมาได้ ท่านต้องทำด้วยตัวเอง คือในอนาคตถัดไปนี้เราต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเงินจะได้หรือไม่ได้ก็เป็นด้วยตัวเองของเราจะดีกว่านะครับ ขอฝากเอาไว้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ